สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ พาพี่น้องได้ดูกันอีกนะครับ
แม่ยกแม่ยกนะเลิกตึก
ตาบุญชื่นนะครับ
รอเลยครับ
ท่านจะ เดินธุดงค์อย่างนี้ทุกปีนะครับ
ครับ
บวชมาแล้ว2 พรรษา
ก็เหลืออีก หลายวันนะครับกว่าท่านจะ ถึงนครพนมนะครับ อีกหลายวันนะครับ เพราะว่าผมได้สอบถาม พี่ๆนะครับ ที่เดินติดตามหลวงตาท่านมานะครับ พี่แกบอกว่า อีกหลายวันครับกว่าจะถึงนะครับ
เอามือเตะรถไปด้วยนะครับมือเตะรถไปด้วยนั่นแหละ
นี่นะครับมาถ่าย ออกจากหลวงตามานะครับ นี่ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูข้างนอกบ้างนะครับนี่ ว่า พี่น้องของเรานะครับ
กระเป๋าตังค์ไม่ต้องเอามานะครับ
มาเยอะมากนะครับ คือ กระเป๋าท่านกระเป๋าตังค์ หลวงตาท่านจะไม่รับนะครับ ก็จะรับ แต่น้ำ แล้วก็ ขนมนมเนยนะครับ ท่านจะรับนะครับ พี่น้อง ของเรานะครับ นี่นะครับก็จะมีพี่ๆ แกบอก พี่น้องนะครับของเราก่อนนะครับ ว่าให้ทำยังไงนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ไม่ล่าช้าต่อการเดิน การธุดงค์ของหลวงตาท่านนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มมองหน้า 9 2 8 ลูกขบวนระวังรถเตะรถไปด้วยนะครับรถไฟแล้วเตะรถไปด้วยนะครับ สีขาว ครับเตะไว้เลยเตะไว้เลยครับ
รอต่อแถวเลย ก็ฝากพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับฝากพี่น้อง ได้ดูยาวๆไปนะครับ ได้ดูยาวๆครับ
ของศรีเกต สว่าง
มาดูกันต่อนะครับ เพราะว่า ถ่ายพี่น้อง
สวัสดีหน่อยลูกสวัสดีหน่อย เดี๋ยวจะเอารูปเดี๋ยวขอรูปนิดนึงครับ
นี่นะครับ
ไม่ต้องก้มเรงครับไม่ต้องก้มเรงครับไม่ต้องก้มเรงครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างหน้าหลวงตาท่านนะครับ
ไม่ต้องก้มแรงนะครับพี่ไม่ต้องก้มแรงตาไม่ต้องก้มแรงนะครับอธิษฐานไว้เลย
นี่นะครับ ญาติพี่น้องของเรานะครับ มาเยอะแยะมากมายนะครับโอ้สาธุนะครับ สาธุทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ
ตั้งตัวตรงไว้เด้อ นั่งตัวตรงไว้ครับ
นี่นะครับ
ตัวเล็กยกถวายเลยนะครับ
ก็
ยกถวายเลยยกลูกถวายเลยยกลูก
นี่นะครับ
เอามือแตะหน้าไว้นะครับ พี่ยกน้ำเลยพี่ครับพี่ยกน้ำเลยครับพี่จะห่วงถ่ายรูปนะครับ ยกน้ำก่อนถวายก่อนครับ
นี่นะครับ
แม่ไม่ต้องยกของแม่ไม่ต้องยก จับไปที่แหละจับไปจับไป
ไปเปลี่ยนซ้ายมา84เปลี่ยนซ้ายมา
แม่ไม่ต้องกอดอย่างนั้น
นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวัดแล้วนะครับเนี่ย พี่แกบอกว่าข้างหน้านี่ก็ถึงวัดแล้วนะครับ โอ้วันนี้ก็ได้หลายกิโลนะครับ พี่น้องของเรา
ตาดานไหลไปตาดานไหลไป
ได้หลายกิโลครับ
คุณครูไหลไปครับคุณครูไหลไปครับ84ไหลไป84ไหลไป
ระวังรถข้างหลังครับลูกขบวนครับ
น้องอยู่ข้างหน้ากันต่อนะครับ เพราะว่าข้างหลังคนเยอะมากนะครับ ก็ บางที พี่น้องอาจจะไม่เห็นหลวงตาท่านนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ มาตรงนี้นะครับ คนเยอะมากครับนี่ นะครับ
12,000 12,000 <laughs>
โอ้ได้บรรยากาศเลยครับทุ่งนา
ไอคอมปี 2019
สงสัยคืนนี้ลงมาทุ่งนาแน่เลย
เวลามันตั้งช่องมันต้องไปตั้งในคอมอย่างเดียว มันจะ
หลวงตา ถึงวันแล้วเนี่ยทุ่งนาบรรยากาศได้ไหมครับแบบนี้
ใช่ ไอคอม 2019
ใกล้
ตัวเขียวๆอ่ะ
จะถึงวัดแล้วนะครับนี่
ไม่
หลวงตาเดินไวมากพี่
เดี๋ยวพี่แกะ หมื่น ราคากลางมันอยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆรวมมันรวมโทรรวมอะไร
อย่าเหยียบผ้าเขานะครับอย่าเหยียบผ้าเขา
ใช่ ทางเข้าวัดตรงนี้
อธิษฐานนอนเลยครับไปอะไรครับนี่ เอาออกครับ
เก็บครับเก็บเลย
ไม่ต้องให้เหยียบนะไม่ต้องให้เหยียบนะครับ
นี่นะครับ
จับไว้แม่จับไว้ครับ
จับไว้จับน้ำไว้
ยกน้ำเลยครับ
พี่รวบพี่รวบ อย่าทิ้งห่างอย่าทิ้งห่าง
จับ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 ไว้ วางครับปล่อยไปเลย
เอาที่
สาธุนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ข้างหลังอ่ะ ถ้าพี่อยากให้หลวงตานั่นแหละ
สาธุไปเลยนะครับผมสำหรับสายบุญนะครับผม
ตัวก้มต่ำ
สำหรับสายบุญนะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องก้มเด้อแม่เด้อไม่ต้องก้มเด้อ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ถึงวัดแล้วนะครับพี่น้อง
ประชาชนเยอะจริงๆนะครับ
ของเรารู้ข่าวนะครับก็มากันเยอะแยะมากมายนะ
สองข้างทางนะครับ
ชนญาติโยมนะครับก็มารอหลวงตาข้างทางนะครับ
ครับ
บล็อกซ้ายขวาบล็อกซ้ายขวานะครับการจราจร 100% เวลานี้
ครบนะครับเวลาดูไม่ครบ
การจราจร
ว่า
100% เวลานี้
ตาเดินไวมาก น่าจะถึงที่ โอกาสไปจำวัดตรงนี้แล้วนะครับวางผ้าจะรู้มาเดินทางต่ออีกนะครับ หลวงตาไม่ขึ้นรถนะครับไม่รับปัจจัย
ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้มาถึงวัดแล้วนะครับเนี่ย ครับ ได้มาถึงวัดเป็นวัดป่าบ้านหนองหลวงนะครับ นี่วัดป่าบ้านหนองหลวงครับหมู่ที่4นะครับตำบลอาโพ อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย
ป่าหนองหลวงครับ
ไม่ต้องก้มครับพนมมือพนมมือพนมมือ
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว จากเดินทั้งวันนะครับวันนี้
วัดป่าหนองหลวงก็จะเป็นบ้าน
ไหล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  มาจ่าเดินตามมา
ใช่ครับคืนนี้พักที่พรุ่งนี้เช้าแกจะออกแต่เช้า
ป่าครับวัดป่าหนองหลวง
ไปทางบ้านบึงออกนาส
ตรงนี้จะเป็นวัดป่านะครับก็เราเดินทางตอนนี้เดินทางเข้าไปในวัดนะครับเนี่ย
เพราะว่า
ตอนนี้เดินทางเข้ามาในวัดครับ
ไม่บอยจะกลับนี่ใช่ไหมบอกว่า
เดี๋ยวให้ไปถึงวัดก่อนนะครับ
ยินดีเลย
ไปถึงวัดก่อน
อย่าง ท่านก็เดินอยู่นี่นะครับ
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ชมคลิปใหม่